สวัสดีค่ะป้าย่า Tanya Diary's Life นะคะ วันนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้หมานเห็ดมากเลยค่ะ ทุกคนเต็มตะกร้าแล้วก็เต็มถุงเลย เห็ดออกเยอะมากจริงๆค่ะ ฤดูนี้ช่วงนี้เป็นฤดูซัมเมอร์ ไปเก็บเห็ดผึ้งหวานซัมเมอร์กันนะคะทุกคน เห็ดผึ้งหวานซัมเมอร์นี้มีรสชาติหวานกรุบกรอบอร่อยค่ะ เราไปติดตามกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าย่า Tanya Diary's Life ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ โอ้รากยาว รากเขายาวค่ะทุกคน หัก หักด้วย ดูสิคะ อ่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาแต่งเอา ดูความอ่อนจ้ะ อ่อนมาก หวาน อันนี้คือไม่ใช่ Sommer Karl Johan นะที่นะเพื่อนๆ อันนี้คือ Karl Johan เห็ดผึ้งหวานจริงๆ แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยค่ะ แกงใส่ใบชะพลูก็อร่อย เดี๋ยวป้าย่าจะผ่าให้ดูนะคะ ให้ดูความอ่อน นี่ค่ะ นี่จ้ะ
เนี่ย
โอ้ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ
ผมก็วิ่งอยู่สำรวจตรงนั้นอ่ะ มันออกรอบสองตรงนั้นเต็มเป็นกลุ่มเลยนะ
พี่คะปามิกซื้อมีดใหม่ให้ป้าย่ายี่ห้อนี้แหละ อะไรอะไรเนวเนวแนวแนวนี่แหละ
ตอนนี้เด้อ
มันคือเห็ดอะไรอ่ะหลวงพี่
เห็ดไม่อะไรไม่มดไม่มดของป้าล้อมอ่ะ
ให้มดที่ไหนล่ะนี่ Sommer Karl Johan เนี่ย
เรือ summer เออเออใช่ใช่ summer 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 เขาจะเห็น
เก็บสองดอกเอง
summer เขาจะเห็น
โอ้
มันไม่ได้กลุ่มหรอกต้องดูข้างล่างเนี่ย
พี่ตาดีมากนะ
เนี่ย
พี่ล้อมเข้าไปเอาไป
มันแก่มั้งมันแก่แล้วนี่มันขึ้นยัดเยียดกันอันนี้นี่
ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลย บานก็เอาค่ะ เอาไปแต่งเอาอร่อยดีกินกับทุกคน กินกับป้าย่าเอาแค่เอาไปนึ่งหรือไปลวก กินกับส้มตำนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าย่าจะผ่าให้ดูนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ไม่มีหนอนไม่มีอะไรเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยค่ะ น่าจะได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เอาดอกเล็กก่อน
ใต้ต้นเล็กของมันมีอยู่
ทุกคนคะ ที่เห็ดเขาหัวแตกเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะคะ เขาไม่ได้น้ำค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างเห็ดผึ้งหวานพวกนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานฤดูซัมเมอร์ เพราะฉะนั้นขาของเขาจะมีความกรุบกรอบและแข็งแรงค่ะทุกคน นี่ขนาดว่าเราเอาสปอร์ของเขาทิ้งไว้ในป่านะคะ แล้วเราเอาแต่ขาไปนะคะ ความกรุบกรอบก็ยังคงอยู่ค่ะป้าย่าเอามาแกงนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังจะทำวิดีโอแกงเห็ดให้ดูนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาดู งามอยู่จ้ะ เฮ้ยสวยมากโอ้คุณพระโอ้ยสวยมากเลย Oh my gosh.
แต่พี่ยาเต็มบอกนะ มีของบอบบี้นะเอ้ยของบอบบี้
ค่ะ
สามอัน
เอาหนังไก่
ครับ
หนังไก่หม่อมป้า
จะไปหาให้ปลาล้อมเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
โอ้
โอ้โห อ๋ออันนี้มันเป็นหนอน อันนี้เป็นหนอน เราตัดเอาขาออกเลย เราไม่เอาหนอนกลับบ้าน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานฤดูซัมเมอร์ที่เพื่อนอ่ะหาเก็บเอาไว้ให้นะคะทุกคน คือเพื่อนๆเขามาเจอออกเป็นกลุ่มแล้วเพื่อนก็เก็บเอาไว้ให้แล้วก็ใบไม้ปิดเอาไว้ค่ะทุกคน ก็จะมีเห็ดหนังไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าเห็ดหนังไก่หรือ pigsvamp ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า pigsvamp นะคะเห็ดหนังไก่ตัวนี้ที่ป้าย่ากำลังตัดอยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้เห็ดหนังไก่ของป้าวิ
อันนี้พี่ย่าจะไม่เอานะคะ จะให้ป้าวิป้าวิจะเอาไปผัดกะเพราค่ะทุกคน ส่วนป้าย่าจะเอาอันนี้ค่ะ เห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวค่ะ จะเอาไปแกงค่ะ วันนี้คืออยากกินแกงแบบใส่หน่อไม้ที่เป็นดุ้นๆเลยอ่ะ เราไม่ต้องไปทุบไม่ต้องอะไร หน่อไม้ที่เป็นยอดหน่อไม้ ยอดอ่อนหน่อไม้อ่ะ อร่อยมากค่ะ
นี่จ้ะ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะ แกงเหมือนบ้านเรานี่แหละ
อันนี้เห็ดหนังไก่นะ
ก็
เห็ดหนังไก่สวยมากค่ะที่เห็ด
เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำให้ดูนะ
แล้วก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนป้าย่า Tanya Diary's Life นะคะวันนี้ค่ะพาเข้าป่าเก็บเห็ดค่ะทุกคน วันนี้มันไอ้นั่นนะทุกคน วันนี้มันอากาศดี โอ้มันเป็นหนอนทุกคน นี่มันเป็นหนอน ถ้าเป็นหนอนนะป้าย่าจะไม่เอานะคะทุกคน ถ้าหนอนกินแล้วเขาไม่อร่อย นี่เห็นไหม เป็นหนอนจ้ะ มาดูดอกนี้กัน เห็ดมันหวานนะทุกคน หนอนก็ชอบ นี่เห็นไหมมันเป็นหนอน เห็นปะ เนี่ย ป้าย่าก็เลย ตัดออก อย่าว่ากันนะคะทุกคน นี่ได้แค่นี้ ผ่าดูข้างในนี่โอเคอยู่ นี่มาดูดอกนี้ ดอกนี้โอเค ดอกนี้ได้ ดอกนี้ได้จ้ะ เราก็ตกแต่งเอา นี่จ้ะ ดอกนี้น่ารักตุปุตุปิ ดูดอกนี้ ถ้ามันโดนกินเงี้ยป้าย่าจะเอาออกเลยเพราะว่าจะไม่ถือให้หนัก ก็ต้องไปฝานทิ้งอยู่ดีที่บ้าน นี่จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่นะเก็บให้ป้าวิป้าวิจะไปผัดกะเพรา ป่านี้คนเดินเยอะทุกคน แต่ทุกครั้งที่เรามาเดินเราก็ได้เห็ดนะ ปกติพวกโปแลนด์เขาจะมาเดินเขาเดินกันเป็นหน้าเรียงหน้ากระดานมาห้าคนเขาก็เดินเรียงหน้ากระดานแบบห้าแถวห้าคนเรียงหน้ากระดานอะทุกคนเราก็ไม่ทันเขา
เห็ดแตน
เธอไปถ่ายดิ
ดูเห็ดมังป้าทุกคน สวยมากเลยอะดอก
สวย สวยมาสวย
อ้าวเห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่มา เห็ดหนังไก่ไม่ต้องไปโชว์ ไหนอะไม่เห็นมีเลย อ่ะแล้วเธอไปซื้อไอ้นี่มาจากไหน
ป้าซื้อให้
อะไร เราไปเห็น เหมือนกับที่ อะไรนะ
พี่ยา พี่ยา เดี๋ยวหน่อยพี่ยา
อันนี้ไปตำน้ำพริกทุกคน รัชชุรา เก็บแป๊บเดียวเองค่ะ
มีแต่ขา แค่ขาก็ยังจะเอา
นี่ไงดอกมันหล่นออกมา
เขาพอว่ายังจะทำคอนเทนต์อีกเนี่ย
ค่ะ
เยอะแยะเลยนั่น
ต้องทำพี่ยา
โอ้
อยู่เป็นนี้ต้อง
จะได้
พี่ยาที่
รัสสุรารัสสุรามันจะมีอยู่หลายสายพันธุ์
มีหลายสายพันธุ์มันจะคล้ายๆกันมีหลายสายพันธุ์สีจะไม่เหมือนกันสีคล้ายๆกัน สีเทาๆมันจะมีความแตกต่างหน่อยนึง
สีแดง
สีก็จะอ่อนๆหน่อย
จ้ะ
ถ้าที่เขากิน พี่เดีย อย่าไปเอามันเล่นนะมันเล่นในตัวแกก็แล้ว ถ้ามากับแม่ผมไม่ออมนะโอ้ย
ก็เรามาเอานี้ก่อน
อันนั้นถ่ายได้ไหม
สวยงามมากเลย สวยงามตามท้องเรื่อง
ไหนอะเมื่อกี้ โอ้ดอกนี้นี่โดนกิน
นั่นดอกนั่นน่ะ
นี่โดนกิน โอ้ยหัวไม่ได้เลยอันนี้ ได้แต่ขา ได้แค่นี้ แค่นี้เราก็เอา
นี่ไงดอกหนึ่ง
โอ้โอเค
นี่ดอกมาเก็บนะดอกละ
โอ้ยแมง โอ้นี่ดอกหนึ่งมันโดนกินไปแล้ว เนี่ย มีแต่ดอก โอ้อันนี้น่าจะได้ครึ่งดอก
ดอกสวยไหม
สวยอยู่แต่มันน่าจะได้ครึ่งดอก
สวยขึ้น วัดขึ้นกรรมการขึ้น
โอ้โหบานหมดเลยแถวนี้
ดีนะเราเดินเข้ามาดู
บานหมดเลย นะ
ฮะ
มันบาน
โอบาน
เห็นปะ
โอ้ ตายแล้วมาช้าไป
นั่นแหละป้าวี่เหรออยู่ใกล้ๆป้าวี่ไม่ยอมมาดูแบบนี้
โอ้ ไม่มีขาโอ้ยอันนี้มันกินจนเกลี้ยงเลยหลวงพี่
<laughs> ตอนนี้มันขายาวจะมาป้าวี่ ขายาวมันไม่มา
บางดอกมันกินจนเกลี้ยงเลย
นี่ได้แต่ขาทุกคน
ปกติแถวนี้ขายาวมันจะมาเดี๋ยวมันยังไม่มาป้าวี่รอขายาว
เหรอ
รอขายาวมา
ไม่เห็น
นี่ดอก
นั่นเลย
โดนกินซะ
ขายาวยังไม่มา
แต่งเอาก็ได้ นี่
โอ้เห็ดตาเดือมันขึ้นเกาะน้ำได้แล้ว
อ่าฮะ
บานเนี่ย
ทุกคนดูมันบานค่ะ ป้ายาไม่เอา เพราะดอกมันนิ่ม แล้วก็ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้เสียดาย อันนี้เห็ดอะไรเห็ดถ่าน โอ้เห็ดถ่านเยอะเนาะ ป้าวิ มีไหมคะป้าวิ
มีแต่เห็ดไอ้เนี่ย
มีแต่เห็ดถ่าน
เห็ดที่มันอะไรอ่ะ
นี่ทุกคนที่ว่าเห็ดถ่านนะเยอะ มันขึ้นเป็นกอดกอดกอดกันเป็นกองๆอย่างนี้เลย
เอา
โอ้โดนกินจน นี่หนึ่งดอกแล้วก็นั่นอีกหนึ่งดอก นะเห็นไหม ป้าย่าไม่เก็บ ป้าย่าหญิงฮู้
เรือ
โอ้ลักชูล่าก็ไม่งามเลย โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอา หนอน
เด็กสวยด้วยนี่
อันนี้ไม่สวย
โอ้ยโหพี่เยอะ
นี่ไม่สวยเลยป้าวิ
ก็ไม่เห็นได้ไง
โอ้ยป้าวิ
มันเหลือแต่หัวมันกินโคนไปหมดโอ้ยดอกนี้ดอกสวย
นี่ไง
มันอะไรอ่ะมันซ่อน
ได้เท่านี้
ยังให้พี่ย่ามาถ่ายครับป้าลองมาถ่ายก่อนใช่ค่ะเอาถ้าเธอไม่ได้
โอ้อันนี้ของแท้ โอ้ยนางงาม อันนี้โอเคอยู่ <laughs> อุ้ยอันนี้สวยมาก
มันมาเป็นกลุ่มๆมันถึงจะสวย
อันนี้สวยมากเวอร์
ถ้ามาเขาจะขึ้นแบบ
นี่ เห็ดเกลือ โอ้ย ทุกคน เราก็ไปลอกออกเงี้ยค่ะ นี่ โอ้ย ทุกคน โอ้ย ทุกคน โอ้ ได้แค่นี้จ้ะ จ้ะ
ทำตรงไหนอะ
เขาทำทางตรงแถวบ้านแม่ เพราะหนูต้องขับผ่านตรงนั้นเด้
อ๋อ
โอ้ย มันบาน เห็ดเกลือมันบาน เอาแค่นี้ โอ้ย
โอ้อันนี้มันโดนกิน มันตูมดี
อยากได้ดอกตุมๆ
เริ่มแล้วกระบวนการ
นี่เห็ดพี่ยา
อ่ะ พี่ พี่
มีคนมาเก็บแล้ว คุณพอเอาคนมาเก็บเลย
มันเป็นหนอนนิดนึง เห็ดเกลือ ผึ้งหวาน ผึ้งหวานจ้ะ นี่เห็ดเกลือนะคะ นี่จ้ะ นี่
ปลาล้อม ปลาล้อมมาทางนี้
อุ้ย อันตรงนี้สองดอก อุ้ย สามดอกดิ
เด้ ไอ้เหี้ย
เพี้ย เพี้ย เพี้ย
เพี้ย
เพี้ย เพี้ย
พี่ล้อม มา จะได้ไม่น้อยหน้าพี่ย่าหน่อย พี่ย่า
เจอกระดุย
จากกันก็พี่ล้อมมาตรงนี้
พี่ย่า พี่ย่ามีประสิทธิภาพ
เพี้ย
คนละ กินข้าวแล้ว กินคนเดียว มันบานมันบาน
พ่อแม่มัน
มันบาน
อุ้ยไม่อยากเก็บเลยมันเต็มตะกร้าแล้ว
<laughs> เหรอโอ้ย มันมาคิวนะ
นี่ดอกนี้ดอกนึง
อันนั้นมีเกลือ
เห็นไหม
อุ้ย
ใช่ปะ
อุ้ยอุ้ยยุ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 ย
อืม
เออนั่นมันกำลังขึ้นอ่ะ
กำลังขึ้น มันฝนมันขาดไปก็พี่คือถ้าฝนตกต่อเนื่องนะตรงนี้มันก็ขึ้นตลอดต่อเนื่องเหมือนกันนะ นี่สังเกตอยู่มันขึ้นตลอดต่อเนื่อง
อุ้ย เราเต็มตะกร้าแล้วสงสัยเราจะต้องถ่ายแล้วมั้ง เราจะต้องถ่ายตะกร้าแล้วละมั้ง เดี๋ยวมีอีกดอกหนึ่ง ให้ดูนี่จ้ะ
เพราะพี่มาเก็บจนหลังเดี้ยงมาแล้วนะ หลังเดี้ยงเอาจริงๆหลังเดี้ยงอะเอาพี่มาแบกอะ เอาพี่มาแบก
นี่จ้ะ ทุกคน สวยๆ มากับพี่ล้อมนะคะ มาดามบูอยู่นู่น มงต้องลงนาง มงต้องลงค่ะ คุณผู้ชม เฮีย ตบดูความแน่นนะ บางคนจะถามว่าทำไมต้องตบหัวเห็ด ตบเพื่อดูความแน่นของเห็ดนั่นเอง ดูขาซะก่อน นี่จ้ะ
ใช่โซนนี้มันขึ้นพี่ โซนนี้มันขึ้นเพราะว่าอากาศ หญ้า
ดอกนี้ก็สวย
ใช่ อู้ยังงามเลย
มุมของคุณเธอเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
โอ้เจอหินอยากได้กลับบ้าน โอ้ดอกสวยๆนะตรงเนี้ย
ใช่
เฮ้ย โคนมันมีหนอน
หาย
โอ้ยหมาเธอ
ตอนนี้อายุเยอะแล้วสงสารเลย ใช่ ใช่อายุเยอะแล้วเห็นตั้งแต่แกทำนะโอ้โหนานมา
ดูดอกเมื่อกี้ที่ได้ทุกคน ที่บอกว่ามงลงเนี่ยดูขาเห็นไหมจะต่างเขาจะต่างกันเลย เห็นไหมอันนึงขายาว อันนึงขาสั้นฟุกลุก
ขึ้นแต่ ถ้าขึ้นมา
ดอกนึงค่ะ
ขึ้นแต่มันขึ้นเรื่อยๆนะพี่ ส่วนนี้เขาจะขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่เยอะหรอกมันคือพอให้เก็บเอาง่าย ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยอยู่ ยาก พี่เวนบอกว่า <laughs> วันนั้นน่ะใครนะ แฟนของพี่ปุ้ม ถามว่า ถามมันเห็ดที่นี่มีไหมอ่ะแกก็เลยโชว์ภาพที่แบกเห็ดให้ดูเฮ้ย ผานี่มีเหรอ ฝรั่งนะ เธอต้องมาดูแล้ว นี่กินไม่ได้ กินไม่ได้ ไม่ใช่กินไม่ได้
อันนี้ เออใช่สวยด้วย
ใจพี่ยา
นั่งจ่อมอยู่ไหน
ใจพี่ยา
มันต้องเดินดีๆอ่ะใบไม้แบบนี้
เบื่อจังเลยอ่ะเต็มตะกร้าแล้ว สงสัยเราจะต้องเปลี่ยนไปใส่ถุงแล้วล่ะ นี่ดูซะก่อน
ยิ้มละ
เบื่อเบื่อ ดูสิเนี่ย ล้นตะกร้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนจะคอมเมนต์
เปิดดิ
เดี๋ยวก่อนถ่ายอันนี้ก่อนถ่ายรูปก่อน เห็นปะ โอเค
โอ้ยน่ารักละอ่อนสะอ้อนสะอ้อนสะแอน
ตะมุตะมิ